สวัสดีค่ะ ศูนย์นโยบายโลกมุสลิมนะคะ หรือว่า CMP คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยนะคะ จากทางวช. เราก็ได้มีโปรเจกต์งานวิจัยที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่เกี่ยวกับกลุ่มประเทศทะเลแดง อาจจะเป็นภูมิภาคที่หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน หรือว่าไม่ค่อยแน่ใจ เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหน แล้วทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะคะ ซึ่งทางศูนย์เองก็จะพยายามตอบโจทย์ตรงนี้ค่ะ มันมีเหตุผลจำนวนมากเลยที่เราควรจะต้องสนับสนุนหรือให้ข้อมูลนะคะว่าทำไมผู้ประกอบการไทยหรือแม้แต่ภาครัฐเองควรจะต้องให้ความสำคัญกับภูมิภาคทะเลแดงนะคะ ภูมิภาคทะเลแดงประกอบไปด้วย 6 ประเทศ ซึ่งในส่วนนี้ก็คือถ้าทุกท่านนึกนะคะ เราจะเป็นแบบมีทะเลคั่นกลาง ทางด้านขวาของทะเลเนี่ยก็จะเป็นทางด้านฝั่งซ้ายนะคะของหรือว่าภาคตะวันตกของทางด้านตะวันออกกลาง แล้วก็คั่นมีทะเลแดงตรงกลาง และอีกข้างหนึ่งก็คือเป็นแอฟริกา ทางด้านของตะวันออกกลางเนี่ยค่ะก็จะมีประเทศใหญ่ๆคือซาอุดิอาระเบีย และข้างล่างก็คือประเทศเยเมนนะคะ ทางด้านซ้ายของทะเลแดงก็คือจะเป็นภูมิภาคแอฟริกา เริ่มต้นจากข้างบนสุดคืออียิปต์นะคะ แล้วก็ลงมาก็จะเป็นประเทศเล็กๆที่เราอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินนะคะ ใหญ่กว่าอีกหน่อยก็จะเป็นซูดาน และอีก 2 ประเทศก็คือเอริเทรีย แล้วก็จิบูตีนะคะ จริงๆแต่ละประเทศก็มีความแตกต่างกัน แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยกลุ่มประเทศทะเลแดงเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มประเทศที่มีภูมิศาสตร์ที่ตั้งที่เป็นศูนย์กลางในการติดต่อซื้อขายค้าขายกันมาเป็นแบบร่วมพันปีแล้วนะคะ แล้วในปัจจุบันก็อยู่ในเส้นทางสายใหม่เส้นใหม่ด้วยก็เป็น New Maritime Silk Road นะคะ ซึ่งเป็นตัวเชื่อมระหว่างทางภูมิภาคตรงตะวันออกกลางจากเอเชียไปสู่ยุโรป ซึ่งทางยุโรปตอนบนเนี่ยก็คือเชื่อมไปทางคลองสุเอซของประเทศอียิปต์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงภูมิศาสตร์ที่ตั้งเนี่ยก็คือเป็น location ที่ดีมาก ซึ่งเหมาะสมในการส่งออกค้าขาย สมมุติว่าถ้าผู้ประกอบการไทยเองต้องการที่จะไปเจาะตลาดทะเลแดงก็ถือว่าจะเป็นจุด starting point ที่ดีด้วย อีกส่วนหนึ่งก็เพราะว่านอกจากเขามีทางภูมิศาสตร์ยุทธศาสตร์แล้วนะคะ ก็คือทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ ในภูมิภาคทะเลแดงเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติเองก็เรียกว่าค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลย โดยเฉพาะทางฝั่งทวีปแอฟริกานะคะ ก็คือจะมีทั้งทางด้านก๊าซ ทางด้านน้ำมัน และก็ทางด้านทรัพยากรแร่ธาตุต่างๆนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่สนใจของแต่ประเทศมากนะ แต่ว่าประเทศที่เข้าไปมากๆประเทศหนึ่งแล้วก็คือประเทศจีนนะคะ ซึ่งถามว่าเป็นข้อดีกับประเทศไทยไหมก็เป็นข้อดี เนื่องจากว่าความสัมพันธ์ไทยจีนก็ค่อนข้างแนบแน่นระดับหนึ่ง เราอาจจะสามารถมีประเทศจีนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างประเทศไทยไปภูมิภาคทางแถบแอฟริกาได้นะคะ ด้วยภูมิศาสตร์ตรงนั้นเนี่ยค่ะ location ก็คืออยู่ติดกับกลุ่มประเทศที่เราเรียกว่ากลุ่มความร่วมมืออ่าวอาหรับนะคะ หรือว่ากลุ่ม GCC ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินมาจากว่ากลุ่มประเทศนี้เป็นประเทศที่มีความร่ำรวยมากตั้งแต่สมัยที่เราได้ยินคำว่า petrodollar นะคะเพราะว่าประเทศกลุ่มนี้คือส่งออกน้ำมันเยอะมาก เงินมหาศาลถามว่าช่วงนี้เขาต้องการที่จะ diversify ใช่ไหมคะ เพราะนั้นการลงทุนต่างๆ ก็จะเริ่มมองไปนอกประเทศตัวเอง ซึ่งทะเลแดงอยู่ติดตรงนั้น ก็น่าจะได้ finance การลงทุนจากกลุ่มประเทศ GCC ได้อีกในระดับหนึ่งนะคะ ทางด้านมหภาคเองของกลุ่มประเทศทะเลแดง เนื่องจากว่าเขาเป็นกลุ่มประเทศที่เรียกว่ารายได้ก็ยังไม่ได้สูงมากหมายถึงโดยเฉลี่ยรวมๆนะคะ สะท้อนว่าถ้าเกิดเขาเป็นประเทศที่ยังพัฒนาได้ต่อไปในอนาคต อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะยังสูง เพราะฉะนั้นเป็นกลุ่มประเทศที่อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะดีเลย แต่ด้วยประเด็นที่เขายังไม่ได้พัฒนามากนะคะ เพราะฉะนั้นบุคลากรก็ยังขาดแคลน เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการของประเทศไทยอาจจะไปร่วมลงทุน เพราะเขาก็ต้องการโน้ตฮาวต้องการประสบการณ์การลงทุนต่างๆ จากกลุ่มประเทศอื่น ๆ ที่อยากให้มาลงทุนในบ้านเขานะคะ โดยเฉพาะหลาย ๆ ภาคส่วนที่คิดว่าประเทศไทยมีความได้เปรียบมากก็คือยกตัวอย่างเช่น อุตสาหกรรมอาหารที่ประเทศไทยก็มีความได้เปรียบส่วนนี้อย่างมากนะคะ และที่สำคัญก็คือภูมิภาคทะเลแดงเขายังไม่สามารถผลิตอาหารได้เพียงพอ อันนั้นก็จะเป็นจุดหนึ่งได้ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะว่าหลาย ๆ อย่างที่เราอาจจะมองข้ามไปว่าประเทศกลุ่มทะเลแดงอาจจะไม่มีความสำคัญมาก แต่ว่าเป็น Blue Ocean นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการไทยหรือว่าทางฝ่ายรัฐบาลเอง ให้การสนับสนุนตรงนี้ก็จะทำให้ผู้ประกอบการไทยเองเนี่ยสามารถเข้าไปหาโอกาสทางด้านการค้าการลงทุนได้มากขึ้น แผนงานวิจัยยุทธศาสตร์การทำธุรกิจการค้าและการลงทุนของประเทศไทยในแถบภูมิภาคทะเลแดงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยงานวิจัยที่อยู่ในรูปคือใน 2 มิติด้วยกัน มิติแรกก็คือมิติทางด้านเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็มิติทางด้านสังคมการเมือง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยมิติทางด้านเศรษฐกิจเองนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับการค้าแล้วก็การลงทุนโดยตรง และอีกส่วนหนึ่งจะเป็นเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการค้าและการลงทุนอย่างชัดเจนโดยส่วนที่เกี่ยวข้องกับการค้าและการลงทุนโดยตรงเนี่ยก็จะเป็นการวิเคราะห์หลักของงานวิจัยนี้ เป้าหมายแรกของเราก็คือประเทศไทยควรจะเข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรมใดในภูมิภาคทะเลแดง ซึ่งโครงการย่อยที่ 3 ของเรานะคะ ก็จะเข้ามาตอบโจทย์นี้เพื่อทำการศึกษาอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพสำหรับการลงทุนของประเทศไทยนะคะ โดยหลังจากที่เราได้กลุ่มอุตสาหกรรมแล้ว ทีนี้ก็จะมีโครงการวิจัยอีกหนึ่งโครงการนะคะ ที่จะมีการทำการวิเคราะห์ลงไปในระดับรายสินค้าว่าสินค้าใดบ้างที่ควรจะเป็นเป้าหมายเพื่อการลงทุนในที่นี้ อันนี้ก็คือจะเป็นโครงการที่ 4 จะมีการวิเคราะห์นะคะ ทั้งปัจจัยทางด้านการค้าที่ส่งเสริมการลงทุนด้านการผลิตในกลุ่มประเทศแถบภูมิภาคทะเลแดง นอกจากนี้เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยโลกออนไลน์ก็กำลังมามากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์หรือว่า e-commerce เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราละทิ้งไปไม่ได้ เนื่องจากว่ามีการเติบโตที่สูงมากนะคะ โครงการวิจัยเองก็ไม่ละเลยในด้านนี้นะคะ เราก็มีการศึกษาเกี่ยวกับตลาดกลางออนไลน์ หรือที่เราเรียกว่า e-marketplace แล้วก็ช่องทางออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ที่กระจายอยู่ในแต่ละภูมิภาคนะคะ ซึ่งโครงการย่อยที่ 5 ก็จะเข้ามาตอบโจทย์นี้ และสุดท้ายของมิติทางด้านเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าการลงทุนนะคะ เนื่องจากที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าใน 3 โครงการแรกเราจะเจาะไปที่ด้านตัวสินค้า แต่ในภาคบริการเองก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ซึ่งในที่นี้เราจะยกตัวอย่างของภาคบริการ ซึ่งก็คือภาคที่ประเทศไทยเองมีความได้เปรียบ นั่นก็คือทางด้าน healthcare นะคะ ซึ่งโปรเจกต์วิจัยอีกหนึ่งโครงการก็จะทำการวิเคราะห์โดยละเอียด โดยจะมีการเลือกอุตสาหกรรม healthcare นะคะ เป็นอุตสาหกรรมนำร่องของการบุกเบิกภาคบริการ ซึ่งในที่นี้ในกลุ่มประเทศทะเลแดงที่ตอนแรกเราได้กล่าวข้างต้นใช่ไหมคะว่ามีอยู่ 6 ประเทศด้วยกัน แต่เราจะมีในบางงานวิจัยที่ก็จะมีการวิเคราะห์เพิ่มก็คือมีประเทศตุรกีแล้วก็ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้ามาในอุตสาหกรรม healthcare อันนี้นะคะ อีกมิติทางด้านเศรษฐกิจที่แม้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการค้าการลงทุนโดยตรง แต่ว่ามีส่วนสำคัญในการ support ทางด้านสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนทางการค้าและการลงทุนนะคะ ในงานวิจัยนี้ก็จะมีอีก 2 โครงการด้วยกัน ซึ่งโครงการย่อยที่ 2 ค่ะ ก็จะศึกษาเกี่ยวกับกฎหมาย แล้วก็กฎระเบียบการลงทุนในกลุ่มประเทศในแถบภูมิภาคทะเลแดง ซึ่งเราเองไม่สามารถที่จะละเลยหลีกเลี่ยงอุปสรรคทางด้านการค้าการลงทุนเนื่องมาจากด้านกฎหมายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่ผู้ประกอบการจะเข้าไปในกลุ่มประเทศภูมิภาคทะเลแดงตรงนั้นเนี่ยก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราเข้าไปเราจะเจออะไร ในงานวิจัยเนี่ยค่ะเรามิเพียงแต่จะเป็นการศึกษาเฉพาะด้านแต่จะเป็นการบูรณาการด้านกฎหมายระหว่างประเทศเหล่านี้เข้ามาด้วยกันนะคะ ซึ่งโครงการย่อยที่ 2 ก็จะตอบโจทย์วิจัยนี้ อีกอันนึงก็คือว่า เมื่อกี้เราพูดถึงด้านสินค้าและการลงทุนใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการทางด้านการเงินเพื่อการค้าหรือว่า Trade Finance เนี่ยที่ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยเพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยนะคะ สามารถที่จะขยายการลงทุนเข้าไปในกลุ่มประเทศแถบภูมิภาคทะเลแดงได้นะคะ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินที่อำนวยความสะดวกให้กับการค้าระหว่างประเทศก็เช่น การออกหนังสือค้ำประกันนะคะที่ออกโดยธนาคารตามคำขอของผู้นำเข้าหรือที่เรียกว่า LC นั่นเอง หรือว่าผลิตภัณฑ์และก็บริการทางการเงินต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ที่เราเรียกว่า hedging นะคะหรือว่า FX hedging ในที่นี้สรุปก็คือว่าการทำธุรกรรม Trade Finance เนี่ยเนื่องจากมันมีความซับซ้อนนะคะแล้วก็ใช้เวลานานก็เลยทำให้ผู้ประกอบการเองน่าจะต้องมีความรู้ทางด้านนี้ก่อนที่จะตัดสินใจว่าเราจะไปลงทุนหรือว่าซื้อขายค้าขายกับกลุ่มประเทศทะเลแดงอย่างไร ก็จะมีโครงการย่อยที่ 6 นะคะก็จะทำการศึกษาผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงิน เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างประเทศไทยแล้วก็กลุ่มประเทศในแถบภูมิภาคทะเลแดง อันนี้ก็จะเห็นว่าเราก็จะมีทั้งหมด 4 โครงการย่อยที่เกี่ยวข้องกับการค้าและการลงทุนโดยตรง แล้วก็อีก 2 โครงการย่อยที่ศึกษาสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการค้าและการลงทุนอย่างชัดเจนนะคะ และก็จะมีข้ามมาอีกมิติหนึ่ง นอกเหนือจากมิติทางด้านเศรษฐกิจก็คือมิติทางด้านสังคมการเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งเราก็จะมีโครงการย่อยที่1นะคะที่จะทำการศึกษาวิเคราะห์ความสำคัญด้านยุทธศาสตร์ของแถบภูมิภาคทะเลแดง ปัจจัยทางด้านสังคม การเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และก็โอกาสของประเทศไทย ซึ่งในส่วนนี้เราจัดให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการค้าและการลงทุนทางอ้อม ก็ จะมีครบทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ทางด้านมิติสังคมการเมืองนะคะเพราะว่าที่เราทราบกันว่าด้วยสถานะสำคัญทางภูมิศาสตร์ของทางด้านภูมิภาคทะเลแดงเนี่ยค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นจุดร่วมของผลประโยชน์ของนานาชาตินะคะที่หลายๆประเทศเนี่ยเขาร่วมกันปกป้องร่วมกันแล้วก็ส่งผลให้ภูมิภาคเนี่ยมีประสบการณ์ทั้งทางด้านความร่วมมือและก็ความขัดแย้งรวมถึงความรุนแรงที่ส่งผลต่อพลวัตความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในภูมิภาคของโลกในภาพรวมนะคะเพราะว่าอย่างที่เราได้ยินกันมาต่อเนื่องเลยการปะทะกันของแนวคิดอาหรับอิสลามกับชาติตะวันตกอาจจะเป็นผลมาจากยุคล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกต่างๆเหล่านี้แล้วก็นำมาถึงอีกปัญหามากมายนะคะซึ่งในปัจจุบันเราก็จะได้ยินเกี่ยวกับความรุนแรงความสุดโต่งทางศาสนาความขัดแย้งทางอาหรับแล้วก็ยิวนะคะแล้วก็ความขัดแย้งทางด้านอิสราเอลปาเลสไตน์ในปัจจุบันแต่อย่างไรก็ดี เนื่องจากว่าภูมิภาคตะวันออกกลางค่ะหลักๆเราพูดถึงน้ำมันแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีน้ำมันปัญหามันก็จะมีอยู่ตลอดไป อาจจะใช้คำว่าตลอดไปอาจจะฟังดูโหแรงเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าปัญหามันคงไม่หมดไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นดินแดนที่น่ากลัวหรือเปล่าเราไม่ควรไปหรือเปล่าแต่ว่ามันก็เป็นอยู่อย่างนี้ค่ะแล้วเขาก็มีการค้าขายเป็นปกติอยู่ประเทศไทยเราควรที่จะเข้าไปตรงนั้นเพื่อที่จะไม่ตกขบวนรถไฟของการค้าขายการลงทุนกับกลุ่มประเทศที่มีศักยภาพในการเติบโตหรือเปล่าจุดนี้เนี่ยแหละค่ะก็คือจุดที่ทางศูนย์นโยบายโลกมุสลิมนะคะซึ่งเราทำการตอบโจทย์ตรงนี้เพื่อที่จะให้มั่นใจได้ว่าถ้าผู้ประกอบการไทยของประเทศไทยเองต้องการที่จะขยายโอกาสตรงนี้ภูมิภาคทะเลแดงมีสิ่งที่เราจะต้องรู้ตรงไหนบ้างซึ่งโครงการวิจัยนี้ก็จะได้พัฒนายุทธศาสตร์การทำธุรกิจการค้าและการลงทุนของประเทศไทยในกลุ่มประเทศภูมิภาคทะเลแดงในทั้งสองมิติดังที่กล่าวมาแล้วค่ะขอบคุณค่ะ